อยากไปอีก ตังก็ได้ สนุกก็สนุกไปเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ที่เด็กบาร์โฮสเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็สนุกดีนะ
อ่า
ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นอาชีพที่แบบ จริงๆไม่ได้สนับสนุนให้คนมาเป็นเด็กบาร์โฮสนะ แต่หมายถึงว่ามันก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัสไงว่า พอเราไปสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ ถ้าเรามันสนุกไงสนุกเพราะว่าเราได้ drink จริง ไม่มีมา set up mock up อะไรเงี้ยตังก็ได้แล้วสนุกสนานลงไปเป่ายิงฉุบอะไรก็สนุกดีอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างพอจากเด็กสับเยี่ยมมาเป็นบาร์โฮสคุณเจ้าของเขายังไงกับเราบ้าง
ก็ดูมีบัลลังก์ขึ้นแค่นั้นแหละ คือเจ้าของเขาก็ ตัวเล็กลง หลังจากที่เขาคิดว่าเราเป็นแค่เด็กสับเยี่ยว
ส่งประมาทแล้วอ่ะ
หรือว่าเด็กโบกรถอะไรเงี้ย แต่เราก็ไปสร้างมูลค่าให้กับร้านเขาได้ ทุกวันนี้ร้านเขาอยู่ได้ก็เพราะเรา
อ๋อเคมเลยเคม
เคม
เออ
เคม ไม่ได้บีบเลยครับ ก็บีบให้มึงเดินมาทางนี้อุ้ยโทษโทษบีบให้คุณเดินมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็ด่าผมควายมึงมาทางนี้อะไรเงี้ย
อ่า อย่างวันนั้นหนักใจมาคู่แข่งเราค่อนข้างสูสีกันมากเลยอ่ะ
หนักใจกับพี่นัทเทพหัสดินเลย
อ้าวไม่หมายถึงว่าสูสี
ไม่ได้หนักใจเลยคือที่ไม่หนักใจเลยก็คือป๋องกับหอย
ทำไมอ่ะ อันนั้นเขาถอดเสื้อเลยนะ
เขาถอดเสื้อจนแขกบอกว่าใส่เถอะ
อ่า
จะขอยึด drink ไม่ได้หนักใจแต่คือไปแบบจริงๆนะอยากจะไปทำคอนเทนต์อยากไปรู้ว่าอาชีพนี้มันเป็นแบบไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปยืนจริง แล้วก็อยากจะรู้ว่าจะมีคนซื้อ drink เราจริงๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันมีจริงเลยก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงก็ตกใจนิดนึงเลย
อย่างพอเขาประมูล100 drink งานเอ็นของเราเป็นยังไงบ้าง
งานเอ็นของเราตอนนี้ก็เข้ามาไม่ขาดสายเลยว่ารับงานเอ็นไหม
อืม
ผมก็เอ็นได้หมดเลยนะคะ แต่ก็คือไม่จับไม่สัมผัสนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเพราะกลัวสู้แบบไม่ไหวแล้ว
อ่าอ่า
เพราะว่า ไม่ค่อยขึ้นแล้ว <laughs> บ้าบอ
แต่หุ่นเราเสียไง
เออหุ่นเรา หุ่นเราแน่นอยู่
พูดเล่นอำเล่นครับก็คือไปสนุกสนุกแหละ ก็คือไปช่วยเพื่อนโปรโมทร้าน